ตั้งดิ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  เอาแตก ยิงหลังดิ ยิงหลังดิ
อุ้ย
เอาแตกสองตัว ตัวเต็มแตกหมด
เฮ้ยเวอร์แล้วเวอร์แล้ว
โอ้โหเป็นไงคนดูผมก็ตึงเหมือนกันนี่หว่า อุ้ยเจอตัว มันพาผมไปหาเพื่อนมันแน่เลย มาเจอฮันนี่ด้วย เอาแตก แตกดิ
โอ้โหได้ดอลลาร์ เวน
เชี่ยเพื่อนไม่รู้ผมยิง
ในคลิปแล้วเนี่ยยิงบอสดูสิ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ้า ฮันนี่โดนฮันนี่ยิงอ้าว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เสร็จ
ยี่สิบแปดอุ้ย เอาไปยิงต่อสัก หน่อยแล้วกัน
ที่ไม่ตายคนดู โอ้โหสามตัว เกือบอิ่มแล้ว
ป้ามีคนดูกี่คนนะ
มี10 คนนะ
รวยเกิน
รู้ยังไงว่าจะไม่มีใครดูแล้วเฮ้ยจะเก็บของผมดิคนดูจะเก็บของผมเฮ้ยไม่ใช่คนดู โอ้โหสายยิงแตก ยิงตัวค้างด้วย ฉันนี่เก็บของกูนะ นี่เก็บของกูนะ
สตรอเบอรี่ไปเก็บเหรอจันเมียน
ที่ลูกจะหมด เฮ้ย โอ้โหตายคันนี้รูด เฮ้ยปั๊มดิตั้ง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 ดิ เอาแตก ยิงหลังดิ ยิงหลังดิ
อุ้ย
เอาแตกสองตัว ตัวเต็มแตกหมด
เฮ้ยเวอร์แล้วเวอร์แล้ว
โอ้โหเป็นไงคนดูผมก็ตึงเหมือนกันนี่หว่า
ไม่เห็นเพื่อนอิ่มเหรออยู่ผมไปวอลจะดีกว่าครับ
โอ้โหเฮ้ยยาวโดนยิง แม่งเอ้ย
ทำไมมารูสไนอะ
นี่ไง
แคนโลนี้แม่งเอา AW ลงเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
เอ้าหาย
มันลงมาแล้ว
แตก
สวย
ใช่เหรอ
ก็รับตาลนะ
นี่ไงอยู่หน้าพักเฮ้ยมันกำลังเดินมาหา
เออนี่ ไอตัวฮันนี่ปะ
ใช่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 
ตัวเขาอยู่เนี่ย ปักเอาเลย
เฮ้ยสองตัวเอิร์ธ มาได้ยินเสียงปักว่ะ ชิบหายก็ตาย เฮ้ยตายเตอตายตายหมดตายหมด
มันตายปะ เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยเรื่องเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด
คนละตัวว่ะ เฮ้ยปักมีหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ต้นไม้พุ่มน้อย ต้นไม้พุ่มน้อย
โอเคโอเค
ไม่มีโล่ว่ะ
เอ้าไอ้เชี่ยต้นใบไม้นี่หว่า
ป่วยลูกหมด
เอิร์ธเก็บของดีไปให้หมดเลยก็ได้นะเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน เก็บไปให้หมดเลย เดี๋ยวโดนตัวข้างหลังเขาอีก
ไม่มีลูกอ่ะ
โอ้โหยิงไม่ได้ว่ะ
ไหนวะ
นี่ไงหน้าบักเลย
เออไปแล้วตัวเต็มมานะ
แตกแตกหนึ่ง
แตกแตกแตก ยิงช่วยอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวมา
มันเห็นเอิร์ธมันเห็นเอิร์ธมันวิ่งลงมาเอาเลยละ
เฮ้ยโอ้ยเจ็บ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 มันก็เจ็บมันก็เจ็บมันก็เจ็บ โอ้ยตั้งโลบังขนาดนี้ไอ้สัส โอ้แคนเขารวยจริงอะเพื่อน เจอระเบิดด้วย
ใช่เหรอโอ้โหแม่งเพื่อนลงตัวตะเปล่าไอ้เหี้ย
เออ
มันเก็บของเพื่อน เออต้องอ้อมอ่ะไปไม่ได้แล้วงั้นอ่ะ
โอ้โห
ไปกูแตกไง
โอ้โห เฮ้ยดูดิ
มันศพมึงเก็บเคลียร์หมดแล้วเหรอวะของ
ใช่ไหม
อันนี้อยู่ตรงไหน ขอรู้
เนี่ยมันกำลังเดินไปต้นไม้นั่นเห็นไหมว่านอนอยู่ตรงศพเนี่ย
ตัวเปล่าดำ
หายไปไหนไม่รู้เนี่ยเออไม่รู้คานไปไหนด้วยนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
โอเคเอ้ยเอ้ยมีตัวเกิดมา
แตกอีก
แตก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  โอเคได้โลแล้วแป๊บนะแป๊บนะ
แตกหมดปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ตัวนี้เกิดใหม่มันแตกเอ้ย
มียิง แตก
โอเคสวยสวยสวยเอ้ย
แตกหมด เก็บปักรีบไปเก็บ นี่ยิงให้นี่ตัวนี้แตกไง
โอเค
ระวังซ้ายมาแล้วปักมีโล่ก็ตั้งโล่โล่ทางซ้ายเลย
แปะ เนี่ยพี่ดูดิ พี่มันยิงพี่อยู่พี่ระวังพี่จะตายแล้วพี่มืดแล้ว โฟกัสพี่โฟกัสผมยิงให้พี่
อ๋อ มีสองตัว
หมดเองหมด
มีสองตัวดิ
เลยพี่ยัดเลยยิงเลยมันอยู่อีกฝั่งยิงเรียบร้อยบาย
บอกนะ
เอ้าโอ้ยกูยายิงเขา นี่ก็แตกหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้ปักตัวหลัง
โอเคโอเค
พอให้อยู่
เอิร์ธเราไปทายเอิร์ธเราตัวผู้หญิงอะพีเอ็มอะ
พี่อย่ายิง
อืม
มันป้อมนี้กว่า
เฮ้ย
โอ้สัตว์ เฮ้ยสองตัว
ใช่เหรอ
มีตัวมาป่าเออมีตัวมาใหม่
สวยสวยเฮ้ยหลังเข้า
โอเค
ปักตัวไก่พี่ไปยิงก่อนมันจะมีปืน อยู่หลังแล้ว หลังเลยอ่ะหลังเลยอ่ะ
ไก่แน่นะ
ไก่ดิเฮ้ยมีปืนแต่ปืนพก
<laughs> อยู่ไหนวะ
อยู่เออมันเก็บของอยู่แหละ มันเก็บปืนฮะ
โอ้โหมึงเดินไวจังวะ
เฮ้ยมันจะไม่ดูดเก็บของแล้วจะทะลุเก็บ สวย
สวย ตึงเกินชิไม่เอาไปหกกี่กูตายอยู่เครื่องเลยนะ
หมด